วันนี้ก็มาเปิดตัวกันที่ ตลาดโรงเกลือ อรัญญประเทศ ก็พามาเที่ยวชมบรรยากาศครับ ร้อนมากฮะบรรยากาศร้อนจริงๆ ไปก็พาเดินชมบรรยากาศที่ตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศครับผม ตลาดชายแดน บรรยากาศยามเที่ยงเที่ยงฮะ บอกได้เลยว่าร้อนมาก ของขายมากมายพาเดินชมบรรยากาศกันครับ ที่ตลาดโรงเกลือ วันนี้พามาชมตลาดชายแดนกันบ้างครับผม ก็ยังเป็นของประเทศไทยนะ เราอยู่บรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศการรับชมกันบ้างครับ มาดูว่า ที่นี่เขามีสิ่งใดที่น่าสนใจฮะบรรยากาศ บอกได้เลยว่าร้อนจริงๆครับ นี่ฮะเรามีของขายมากมาย บรรยากาศ โอ้ ร้อนจริงๆฮะ นี่ ของขาย ที่ตลาดชายแดน อรัญญประเทศ ตลาดโรงเกลือครับผมดูก็มีของขายกันมากมาย มาหามารับชมกันได้ เราจะพารับชมแต่ละร้านไปครับผม บรรยากาศวันนี้พามาเดินชมครับ ไหน
พามาแต่ร้านเดิมเลย
มาซื้ออะไร
เต็นท์ เต็นท์นอน ต้องถามคนดู
โอ้บอกไว้เลยร้อนนี่เดี๋ยวมาซื้อพามาซื้อของครับพามาเดินชมบรรยากาศ ในตลาดโรงเกลือครับ ก็มานี่ เออซื้อเปตะกันเนาะ บรรยากาศครับ นี่ฮะเราพาเดินชมฮะ ในบรรยากาศฮะของขาย เยอะมากมาย
ได้แล้วนะฝนพอมันตกมันไหลลากเข้าหมด
<laughs> อีกครับก็พาเดินชมพาเดินช็อปครับที่ตลาดโรงเกลือบรรยากาศก็มีการขายก็ต้องมีการต่อรองกันบ้างครับ บรรยากาศ
ยังเอาอะไร
ขอเดินชมกันไปก่อน
เอาผ้าห่มอีกแล้ว
โอ้ยติดใจผ้าห่ม
อืมเราก็เดินชมดู
นี่ไงนี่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 
นี่ฮะบรรยากาศ
ร้อยแปดสิบเอาไหม หรือลดให้ร้อยแปดสิบบาทแถมเชือก
มันเจียวคิดถึง
อันเท่าไหร่ อันนี้นะเส้นนะ
ครับก็พาเดินชมบรรยากาศในตลาดนะตลาดโรงเกลือ ก็อยู่นี้เราก็มาแวะที่ อุปกรณ์การแต่งรถต่างๆของในตลาดนี้เรามีของขายกันมากมาย บรรยากาศ นี่วันนี้พามาเที่ยวมาชมมาช็อปกันครับที่ตลาดโรงเกลือ อรัญญประเทศ ก็พามาชมบรรยากาศ
ตัวละเท่าไหร่นะร้อยสี่สิบบาท
ดูต่างๆเสียงต่างๆของขายมากมาย เรามาเที่ยวมาชมกันได้ครับผม วันที่มาพามาเที่ยวมาช็อปครับ
อันนี้เอาให้พี่
ที่ต่างๆ
พี่
มีอีกมีอีกเธอชอบกิน เออหนูน้องหนูน้องหนูน้องอ่ะห้อยคอดีๆแม่จะจ่ายตังค์
รู้แม่ถามพ่อเดี๋ยวแม่ถามพ่อให้ก่อน
ไม่ครับ
อยากได้ร้อยสี่สิบ
บรรยากาศครับ
อะไรเพิ่มดูก่อนพี่
นี่
เท่าไหร่จ๊ะสองร้อยแปดสิบบาทครับ หนู ไอ้ซึ่ง
ไปครับเดินทางกันต่อพาชมบรรยากาศไป ผมดูว่าหลายอย่างนะมีของขายมากมายนะเราวันนี้เราพามาเดินชมในตลาดโรงเกลือกันครับผม อารัญญประเทศนะวันนี้มาอยู่ที่ จังหวัดสระแก้วอารัญญประเทศ นี่ฮะเราก็เดินชมไป ต่างมุมมุมต่าง หลายสถานที่ การพามาชมมาช็อปกันครับวันนี้ กับที่อารัญญประเทศ นี่ บรรยากาศอยู่ทางหลากหลายมุมไหล อยู่นี่ก็ เราไปชมกันครับผม บรรยากาศ บอกได้เลยว่า มาเดินช่วงบ่ายๆเที่ยงๆนี่ร้อนมาก นี่ เดินชมกันครับ บรรยากาศ ก็มีของขายมากมายฮะ กับบรรยากาศ
แต่ตรงนี้ นู่นข้างหน้านู่น
เนี่ย
ใช่ไหม โอ้โหทองเต็มร้านเลยนู่น อยากได้ทองไหม อยากได้ทองไหม อยากได้ทองก็ซื้อเอา
เนี่ยแล้วก็พาเดินชมไปเรื่อยๆครับผม มาดู นี่ก็อีกหนึ่ง การขาย บรรยากาศ
อ่าค่ะซึ่ง
แม่จะไปดูของ
นะบรรยากาศรอบๆ
มา มาถึงร่มแล้ว ผมไว้
เปรต
ไปครับก็เดินชมกันต่อไปครับแต่
มาคือไม่กลางร่มเลยเนี่ย่
ละร้านตางๆช่วงนี้ อืม
ไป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 เดินเองไปเดินเองไป
ก็เป็นอีกหนึ่งจุดอีกหนึ่งโซนของ เอ่อตลาดโรงเกลือครับผมก็พาเดินชมไปแต่ละหนึ่งจุดแต่ละโซน บรรยากาศก็อาจจะแตกต่างกันนะ แต่ละร้าน ลองไปหาดูมีอะไร ที่น่ารับชมบรรยากาศร้านรองเท้า
มันใหญ่เกิน มันจะมันมันจะเหมือนคู่นั้นอ่ะ
ดูอะไรดูรองเท้า เอออ่าซื้อรองเท้า บรรยากาศในร้านรองเท้า